ใช้ได้ครับสวยการบริการดี
เรา เข้ามาดูรถที่ร้านใช่ไหมวันนั้น
ใช่เข้ามาดูวันแรกก็ตัดสินใจเอาเลยครับเพราะรถสวยไปดูมาหลายๆที่แล้ว
ตอนแรกของเราอะพี่จำได้เลยเรามาหาตัว ดีแม็ก ตัวเก่า
อ่าตัวเก้าตัวอ่าข้าวหลามตัด
ทำไมถึงเปลี่ยนใจมาตัวนี้
ก็คุ้มกว่ากันเยอะครับถ้าเราเอารถใหม่เนี่ยตัดปัญหาเรื่องการซ่อมไปได้เลยไม่ต้องไปตามแก้ใหม่ปัญหาอะไรหลายๆอย่างครับแต่ถ้าไปเป็นพวกตัวดีแม็กเก้ายังไงก็มีปัญหาเรื่องการซ่อมอยู่แล้วแล้วก็พี่โอมแนะนำให้เอาตัวนี้ว่ามันผ่อนต่างกันไม่เยอะแล้วเราได้รถตัวใหม่ไม่ต้องไปตามแก้ปัญหาตามซ่อมใช่เครื่องยนต์เครื่องยนต์ดูแล้วถูกใจครับตัดสินใจวันเดียวเอาเลยไม่ถึงชั่วโมง
อ่า แล้วก็เอ่อถามนิดนึงที่นี่มีการเรียกเก็บค่าบริการต่างๆเพิ่มเติมไหม
ไม่มีครับไม่มีเก็บอะไรใดๆทั้งสิ้นคือไม่ต้องใช้เงินอะไรเลยเอาแค่ตัวกับหัวใจมารับรถแค่นั้น <laughs> ก็แนะนำนะครับร้านนี้กิจรุ่งโรจน์บริการดีครับอ่ารถสวยถูกใจเครื่องยนต์ดีเซลล์แนะนำดีมากครับแล้วก็ส่วนของรถนี่ก็รถสวยคุณภาพดีครับออกง่ายออกคล่องดันทุกเคสครับ
<laughs> มีอะไรฝากถึงลูกเพจ ก่อนจากกันนะครับผมขอให้รวยนะครับผมแล้วก็
โอเคโอเคครับขอบคุณครับพี่โอม
ยังไงฝากคนแนะนำคนมาซื้อบ้างนะ
<laughs> ได้ได้ได้พี่
โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับ